การบริหารจัดการน้ำของจังหวัดชัยภูมินะครับ ข้อมูลของจังหวัดชัยภูมิก็คือมีพื้นที่ ทั้งหมดอยู่ เจ็ดจุดเก้าแปด ล้านไร่นะครับเป็นพื้นที่เนี่ย ใช้น้ำ เปอร์เซ็นต์นะครับก็ในลุ่ม น้ำพรมหลักๆก็คือมีสองเขื่อนนะครับก็มีน้ำอยู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาตั้งมีความจุ สิบหก ล้านตัวนี้จะมีผลกับเมืองชัยภูมิในค่อนข้างที่จะมากเนื่องจาก มีการใช้น้ำประปาในตัวนี้ด้วยนะครับโครงการส่งน้ำและรักษาชมเชิญเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลตั้งลุ่มน้ำนะฮะตลอดสายลงไปถึงน้ำเชิญนะลงน้ำเชิญ
มันมันถึงปะคันหมายถึงว่ามือละสองพัน
อะไรลงหลายคนนะพูดละที่ให้
ภาพรวมทั้งจังหวัดนะฮะอ่างเก็บน้ำ ขนาดกลางขนาดใหญ่นะฮะซึ่งมีอยู่ สิบสาม แห่งนะครับเป็นของกรมชลประทาน เก้า แห่งนะครับตัวของกรมชลประทานเองเนี่ยก็หลักๆก็จะเป็นอ่างขนาดกลางนะถึงอ่างขนาดกลางซึ่งค่อนข้างเล็กนะฮะ มีอยู่เก้า